สบายดีพี่น้อง <laughs> วันนี้จะพาพี่พาน้องไปหาเขียดกับหน่อไม้เนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ไปกันหาคนเนาะ ถ้าเขา บ่สีก็หาบ่หาก็สีอยู่หั่นแหละ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เฮาไปหาสองอย่างเลยเนาะพี่น้อง
เดี๋ยว
ก็หาเขียดหา ควัดเขียดก่อน อันนี้ข้าวหนึงคันบ่ได้แล้วก็ไปหาหน่อไม้ต่อนะ
บ่ได้หน่อไม้ก็ไปหางมหอย
เราจะได้มาสองอย่างพี่น้องเอ้ย
ไปสิไปงมหอยนี่น้อง
ไปงมหอยน้องอีกผู้ที่สามเลย เด่นลายวะ <laughs> ขยันบ่ได้แม่สั่งจากอย่างเลยพี่น้อง
นกว่า
ไปเบิ่งน้ำกันเนาะมันว่าสิได้หรือบ่ได้
อืม
น้องสาวเอง โสดเด้อโสด
โสดอีกตายขอมีแฟน
กะว้าว
เต้น
นี่ก็นับน้อง เขาไม่ได้ปล่อยหยังดอก
ใส่เอาอย่างเดียว
แต่เขาห่วงบ่ให้ชอนอินเดียอินเดียฉันก็มีเมื่อพี่น้องอยู่น้องนี่
เต้น
แต่บ่หารสองของเขา
เต้น
ตอนนั้นก็แม่น
ตายพูดงวกแล้วฮะ
น้องเขาเห็นห้วยควายหนูเนาะนี่เขาได้หนูซิ่ง หนูหน้าเนาะ
ของเขาคู่
โนซิ่ง
เบิ่งเด้อ
โนซิ่ง
อืมหนูซิ่ง
ตัวแม่กับตัวผู้มันหมดเลย
อืม อืม ช่องโตพี่น้อง
ก็มันเข้าคู่ ยุ่ย
มันบ่ทันออกลูกซ้ำ
เดี๋ยวกำลังเข้าคู่ เดี๋ยวพูด
เบิ่งเบิ่งควายอัน
ม่วน
ก็ได้พูด
หนึ่ง
ม่วนได้ขุดนี่
เธอมี
เครียดก็สองสองโตพี่น้องบ่ได้ซ้ำ
พูดนะ
มันนะ หาต่อเนาะพี่น้อง มันเข้าเข้าหู้เดี๋ยวนี้อันนั้นหนูช่างก็ได้เครียดมันก็อยู่ในหูนำ
ตัวผู้เมื่อกี้หันบ่เห็น
น่าก็สิข้ามห้วยนะพี่น้องอู้มาแขวงพี่น้องแต่บ่ทันใหญ่นี่ นี่ เฮาเก็บได้ตามสบายเนาะ บ่มีใครหายธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์หอดห้วยแล้ว เฮาสิข้ามห้วยไปหน้าผากพุ่นเนาะพี่น้องไปเบิ่งบอนพุ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องผักบงนำพี่น้องงาม มองนี่แหละฮะเอาอีเท่ากับมองนี่แหละแต่ว่าตอนนี้มันบ่มี มันวิทยาม แต่ว่าในน้องหินยั่งได้พี่น้องโตถ่ายคลิปตอนนั้นฮะ ที่เอาอีเท่าฮะยังงามนี่แหละมองนี่แหละเฮาสิมาหาเขียด บ่ฮู้สิได้หรือบ่ได้ พี่น้องเห็นฉันอยู่บ่นี่พี่น้อง นี่
เกียด
อื นี่ <laughs> คนใหญ่ฮักแค่ฮักคะ
มัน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  เห็นขอแล้ว
นี่เขาเปิด เขาเปิดตีนเขาเหยียบ <laughs> เขาเหยียบตัวจะไปอันนี้ป้ายจมูก นี่ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องอืม
ไปทีละเบิ่งซื่อ
มาเปิดแท้โตโตเพื่องเนาะ
ถ้าบอกคักก็ได้ ถ้าบอกมันเห็น
อืมตะมวน มันมันมันพี่น้องมัน ใส่ของกันเลยเนาะ
เดียวลังอันนี้ขาใช่ไหม
<laughs> นี่พี่น้องเขาก็จะเอากระปูนำเนาะ กระปูนา มันได้พี่น้อง โอ้ยจับยากเท่ ว้ายมันอยากครบพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ย ช่องโต เออครบพอพี่น้อง
ไปให้อ่ะบ่ได้บ่ได้เงิน
ช่องโตเลย ได้สามโต พี่น้องหูนู
ได้อันนี้
จะสิมีจะบ่มีนะ
ตัวเก่า
เอามาขุดเบิ่ง มันบ่คือเมื่อกี้ได้แป้นอันนี้หกคือทาง ไปทางใดหูค่ะ ทางนั้นเต็ม เปิดช่องทางทางนั้น
ทางไหนวะ
ผู้หันโคตรใหญ่พี่น้องแต่ว่าบ่เห็นทางแป้วทักทางใด พยายามขุดเรื่อยๆนะ
ได้บ่ได้
จักไปทางใดเลยจะสิได้บ่ได้
มี
สรุปบ่มีพี่น้อง บ่เห็นผูกขุดแต่
คอยก็บ่ได้เชื่องปานนั้นบ่เห็น
แต่ใกล้พุ่นมาบ่มี
ออกแล้วแต่ว่า
แยกทางพี่น้องว่าสิได้หลายหรือบ่ได้หลาย
อยู่บ้านเฮาบ่ได้อัน
สามคนไปหาเบิ่งเขียด สองคนบ่ค่อยสิหาหน่อไม้
บ่ได้อันหนึ่งหาอย่างหนึ่งนะ
อืม
บ่ได้หน่อไม้สิหาอีสัก
งูหอยนี่น้องแม่เติบ หอยมันเข้าปากน่ะมันบก นี่ มันสิมีบ่แหนงหน่อไม้นี่
เพราะว่ามันเป็น
อืม มันบินหมดพี่น้อง
เอาแบบหนอนน้อยๆน้อยๆหนึ่ง
ได้แต่แบบยอดนิดหน่อย
มันก็เออหน่อย แต่
อืม แกงนี่ดีแล้วฉัน เทิงเทิงบ่
เล่นมาหน่อยนะคะ
อืม ว่าพี่น้องสิบ่ได้หน่อไม้มื้อนี้ ใหญ่ตัวนี้ อืม เอา หนึ่
มันคนพอนี่ อืมสองอันเรียงกันดี
ใช่ เอา
ประตู
โอ้งามดิ
ที่ได้มาแล้ว
นี่พี่น้อง
เอา
เฮาสิได้แนวใดล่ะบัดนี้ อู้สามอันพี่แน่นี่ นี่แน่ อืมสิได้แนวใดแหละ ได้ช่องอันที่เรียนกัน อยู่ใน <laughs> ทางออกพี่น้องคือหกแท้ นี่พี่น้อง แหนงพอดี ดีแสบเนาะอ่อน หมดแล้ว กำลังมันโป่งเป็นแหนงอยู่
บางอันชอบ
พี่น้อง แหนงน้อยๆ ตัวบักใหญ่บักใหญ่เขาหักเอาก่อนแหละ ยังเหลือ เหนียว เบิ่งคือกระด้านที่จริงบ่ได้กระด้านเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง หักอันก็ตัวนะ เออ หยัดเดียวหั่น ช่องอัน ไว้นี้และ เดี๋ยวพอสิได้แกล้งแล้วพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ซั่นนี่ ห้ามบ่ได้เคลียร์หาหน่อไม้เนาะพี่น้อง เคลียร์กะน้ำมันยังหลายเลยขวัดก็บ่เป็น
บ่หักบ่
อืม ฮักก็เลยนะ โอ้ความอยากได้แหนงมันเอ้ยอยากได้ บอง ตาตาทางล่างนี่ตาสิความบัดเนี่ย อยากได้แต่แหนง
ได้ยอมปลด
อืม
ใช่
ปูน ถึงบ่ ปลดปกรณ์กะตา เบิ่งแมงหน่อไม้ไหล เฮาสิปบก็เป็นเนาะอยากเขาเอิ้นว่าหน่อไม้ไหล <laughs> อ่อนๆ อันนี้เออคือกระดันพี่น้อง แนมโป่งสูงไง
อุ้ยคนนี้ มันก็ขอที่นำนี่
บ่ได้ได้ย่ำแล้วพอดีงามแล้วพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ อืม
โอ้พี่น้องบ่เห็น พี่น้อง
<laughs> กอหน่อไม้มันแบบก็ขายกันถึงหน่อไม้ถึงกอ มันก็ขายกันเลยบ่จือ แม่จ้ะ
เอาดัง
เบิ่งแม่เพิ่นปง
นะ
<laughs> โอ้ยเน่าซ้ำนะเด้อว่า
กำลัง
บ่งามพี่น้องว่า เน่า อืมพี่น้องแต่แนงหน่อไม้
เบิ่ง เอาขา
ไปสิไปเอาได้อย่าบ่แม่พี่น้องคืออยู่ก็ได้ แต่แนงหน่อไม้ หน่อไม้ไหล เห็นบ่ มีบ่ยอดมัน นี่พี่น้อง พอดีแกะเลยค่ะนะ มันจะลายถึงเอาแกะเอาบอกมัน แล้วเอาไปพุ่น เด้บ่ได้เครียดเครียดก็ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้น้ำบ่ทันบก
ก็ห้อยได้หนึ่ง
เอาแต่หน่อไม้นี่ หน่อไม้นี่หาได้อยู่ นี่แล้ว สองแหนงพูน อ่อนดิ โอ้ อ่อนเลยทำนี่พอดีเลยพี่น้องซ้ำอย่าแกล้ง แหนงไม่ไหล ได้หนึ่งอัน เป็นสุกฮะ นี่พี่น้อง เห็นอยู่
เขาเบิ่งแล้วบ่
เขาเลาะตะผุนแล้วมา เขาเลาะตะหันแล้วมา เห็นแต่ว่าเขาป่าในทางฮะ แห้งอ่อนแล้วพี่น้อง โคตรอ่อนและโพน เฮ้ยได้หลายได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่ พอดีแบบ ได้หลายอยู่พี่น้อง
เอาเบิ่งหมดแล้ว หมดแล้วจะเบิ่ง เขาเอาก็เดียว
นี่เขาทางนี้นี่ทางนี้ เขานี่เลาะแถวดอนตรงนี้เลย
คราวนี้ก็เอานี่ก็ไปพุ่น
อืม เอาเขามาในแล้ว มีแต่โตมันยาวหมดพี่น้อง เบิ่งแม่ ยาวหมดเลย บินหมด
จะมี
<laughs> มันยังมีอนาคตใหม่ <laughs> มันบินไปหมดเลย มึงแม่ เลยบ่ได้ได้แต่อันเดียว นี่พี่น้อง โอ้ยมันถึกหนาคนมันถึกหนา เอาเอาบอกมัน บอกกะอ่อน
เต็มกระตานะพี่น้องเอ้ย พอเขามาดงตัวนี้ได้
อืม
มาตอน
ยังเหลือน้อยเดียวนี่มันก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี อืม อ่อนแล้วแหละมันบ่ทันได้อันนั้น
หน่อไม้บ้งเขาแกะอันแค่ หน่อไม้อันนี้
ของแข็งใหม่อ่ะ
หน่อไม้อันนี้กับหน่อไม้
อืมนี่อยากได้แต่รุ่นนี่แบบกำลังแบบพอดีงามนะซำนี้
ไผ่
บ้องก็ได้หลายซำนี้ อืม เต็มกระตาแล้ว นี่พี่น้องเขาหามาพักหนึ่ง ได้หลายอหลี
จะคอยหา
ล้นกระตา <laughs> วันนี้ใกล้ว่าเต็มพี่น้อง เรือเลย
นี่ขอผู้เดียวฮะ
<laughs> หลายอหลีพี่น้องนี่
<laughs> พี่น้องเป็นแฟน
แต้นกระตอดได้แต้ดมานำพี่น้อง <laughs>
ใจระเบิดต่อ
นี่เด้ มันตอดกันเลย ไข่แล้วพี่น้อง
โอ้ยโอ้มา พอกำลังความมาใส่เป็นข้างแท้
ไข่แล้ว โอ้ แต้นตอดเจ็บอหลี
วัดหลุดกระทงค่ะ
เจ็บอหลี
กดใช่หรออ่ะ
เอาตัวบักใหญ่นี่ใส่กระทงเนาะมันเรือแล้วพี่น้อง
ว่าสิใช้เนาได้พอเอาก้อนในกระตา
เรือตัวกระตางามอุ้ย คิดว่าสิบ่ได้ได้พี่น้องเฮามาหา เบิ่งหมูฮักเอาแต่ยอดใหญ่ๆนี่ นี่มันโป่งไม้แหนงไม้เลยนี่ยอดไม้นี่
พอฮักเอาแห้งม้วนติอื้อม้วนลีแนบไปกับเร็วตัวเร็วเนาะฮักลวกลวกแตนเต็มอืม
อืม นี่ งามแล้วแหละ หน่อไม้หน่อไม้ไผ่นี่แห้งแห้งมันอ่อนซ้ำ มันได้ได้กินตลอดปีนะ ครบปีเลยบ่ต้องเฮ็ดหน่อไม้ดองนะ
ขวบคนขวบแหลงนำ
ทางบ้าน ยามพ้นก็ได้กินยามแล้งก็ได้กิน
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวสาละวันนำกันเด้อ <laughs> สิพาไปหาหน่อไม้ให้เบิ่ง
เอาบ่ได้อย่างหนึ่งเขาก็ขวาอย่าง
เขียดหันน้ำบ่ทันบกคันน้ำบกมื้อใดก็สิมาหาทายพี่น้องเบิ่งคือกันนั่นแหละ
เอา มาหาคุด
แต่มาหาหน่อไม้ก่อน ขนาดเขาเอาเดี๋ยวนี้ยังยังมีหลาย
มาเมีย
ยังได้หลายปานนี้ คันเขาบ่เอาจักสิส่ำใดแหละจักถือเมื่อใดจักบ่แหละก็อยากได้แก้เสื้อแขนยาวนี่ อันนั้นผูกเอาอยู่ดอก <laughs> นี่พี่น้องเราก็แกะได้ส่วนหนึ่งละตัวในกระตาเด้พี่น้อง ลายอีหลีได้ บอกแต่บ่น้อยอย่างนี้
ม้วนใดเอาลูกหน้าตกหาคุด
นี่ก็ได้แต่ลูกหนูเนาะตัว แผนว่าไปหาเขียดเนาะได้แต่ลูกหนู
อืมแม่ใคร
บ่แม่นลูกอีแม่มันนั่นติ
ลูกหนูซิ่ง
อีแม่
นั่น
นี่เขียดก็ได้
ใครใน หนูใครเด็ก
ประมาณห้าโตละ
ตัวแต่แต่เช้าแท้
หมูหนู เออหนู
ขี้รอเนาะ
หนูมีลูกนี่
มันก็แม่น
อืม
นี่
นี่ก็บ่ช่วงที่ใหญ่ดอกลูก
ลายเตอเอ้ยลายอีหลีพี่น้อง
นี่ไง
เว้าผิดเว้าถือพวกนี้อย่าชวนข้อยตี <laughs> กาสิปิดคลิปเด้อเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อบาย
หลายโต